มองดู มีแต่ยอดงาม ฟังโลดทุกคนเสียงเด็ดนะ อันนี้บ่ได้จกตากันเด้ โอ้ย ไผมีตะไคร้เอาไปปักให้ข่อยซะก่อนทุกคนไผมีตะไคร้เอาไปปักให้ข่อยซะก่อนทุกคน <laughs> เก็บผักยอดอ้วนไหมทุกคน โอ้ยเอสะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาอีกรอบแล้วนะคะ มาเก็บ นี่ละค่ะ อีกรอบนั่นจ้าอีกรอบทุกคนค่ะ ฝนกสิมาเพราะฝน อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห้างละค่ะเก็บซอยกันเด้อจ้าทุกคน ฟังเอาเสียงเด็ดนะ แซ่บแซ่บไปโด่งแล้วล่ะทุกคน จะแม่นมักหลาย ฝนก็มาแล้วทุกคนเอ้ย ทันบ่เนาะบาดนี่เนาะ ทันไหมทันไหม เบิ่งเอา โอ้ตาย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  หืมฝนเอ้ยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก <laughs> พี่น้องเอ้ยฝนตกข้ามหัวแล้วบาดข่อย อืม สิได้จักกำเนาะข่อยบาดนี้เนาะ <laughs> ได้จักกำเนาะบาดนี่สาวหวึงอยู่นี่เนาะ <laughs> คิดว่าเหงาโลดทุกคน เอ้า มันหยังได้ฝนก็ปอกแป๊กปอกแป๊กแหละ เวลาเฮาบ่ทันได้อันนี้นะพัด บ่ตกเด้ ปัดฟ้า แดดส่องมาคักคือหยังนี่ตัว ทุกคน ฝนก็พอฝนจะแม่นอีพ่ออีแม่ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้แดดมาซะก่อน ไผมีตะไคร้เอาไปปักให้ข่อยซะก่อนทุกคน <laughs> เก็บผักไปพร้อม นั่งหัวขวนเจ้าของวัดฝนก็สิตกฝนเอาเอาเข้าไป เออ ม่วนเด้อทุกคนเก็บผักนี่แหม นี่ซุ่มกำลังอันจอดอก นะขึ้นมาแล้วทุกคน สิรอดบ่ ภาวนานะคะ ภาวนาอย่าเพิ่งเหลนมานะฝนนะ ให้ฉันเก็บก่อนนะฝนนะ ขอเก็บสักก้อนอย่าเฝ้า <laughs> ลมมาแล้วทุกคนบาทนี่ สิเหลือบ่เนาะ <laughs> ขึ้นมาแล้ว บังรถอากาศทุกคนบังเอา คึมคึม เอาเอาเก็บเก็บเก็บวางซะนะ เก็บให้มันแล้ว เอาสิได้เฝ้าเมีย <laughs> ทุกคนเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เก็บผักสบายๆว่าซั่น มันบ่สบายนำล่ะทุกคนเลย ฝนตกฝนตก มองดู มีแต่ยอดงามๆฟังโลดทุกคนเสียงเด็ดนะ อันนี้บ่ได้จกตากันเด้ โอ้ย อย่าฝ่าตกเด้อฝนเด้ออย่าฝ่าตกเด้อ ให้ก้อยเก็บผักเก็บมีมันแล้วซะก่อน โอ้ย เม็ดฝนมาล่ะทุกคน บ่ได้หรอก <laughs> สิได้เมียก่อนแล้วเออ ฝนตกมาแล้ว ส่งคือดอกบาทนี่ เอาเก็บได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่น ผู้ผัวยังว่าสิคือบ่ฝนมาล่ะเพิ่นเอ้ยว่าซั่น อะ โอ้ยเนาะ ฝนตกข้ามหัวจ้อยบาทนี่ <laughs> โอ้ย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  อีพ่ออีแม่เอ้ย คนละเสียดายทุกคนถ้าฝนตก จอนกันนั่งสิตลอดนั่น มันก็อันนั้นแล้วบาทนี่มันก็เท่าละบาท มันก็บ่ได้ล่ะ ดูนี่ยอดอ้วนไหมทุกคน คุณชายกะ สตาร์ทรถไว้ถ่าแล้ว งามขนาดไหม แห้งขึ้นมาต้องสูงนี่แห้งงามคัก อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้อทุกคนเด้อ เอา เพราะว่าเขาเพิ่งอัน เขาเพิ่งแกะเจาะดอกไหมทั้งเฮืองนี่ แดดบ่ค่อยมีนะ มันก็เลยบ่ได้แบบบานหัดให้ออกบาน โอ้ยขอเสียดายเด้บาด นี่ปล่อยไหม นะทุกคนสั้นสบหลบอยู่ มันแต่สะอ่อนอีหลีเด้ บ่ได้แล้วฝนตกมาทุกคนขอเมียก่อนดอก <laughs> ไปแล้ว <laughs> ฝนตกค่ำ ฝนตกค่ำหัวแล้ว อยู่ไม่ได้ <laughs> อุ้ยเอสอะ <laughs> เอสบล็อก ไป โอ้ย น้องแข็งร้อนบาดนี่โอ้ยตายตาย พ่อแม่เลย ปวดมันพ่อ เฮ้ย ปัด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  ว่าได้ได้บาดนี่ เฮ้ย เปล่าแลนเลย มันบ่แม่นฝนในบาดทุกคนน้ำแข็ง ใครแน่ตั้งแต่ฝ่าวขึ้นรถบ่คือสันนะ หัวข่อยเจ็บคักๆ บ่เคยพบเคยพอเบิ่งเอาโลดทุกคน เอามือก็จับบ่ได้จ้อยบาด มือก็เปียกเพราะมือหา เอาเข้าไป นี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ อืม ขอยบ่คิดบ่ฝันว่ามื้อนี้ข้อยสิเจอฝนคักปานนี้ <laughs> เอาวังกี้แดดออกกันยังไง มันสิพ้นบ่น้อว่าซั่น มาตั้งเข้าขี้ฝามาแหม ทุกคนเอ้ยอย่าว่าซั่นว่าสิคุณชายนี่ <laughs> บอกเลยว่าเธอคิดจังใดเธอเอามาเก็บอีกว่าซั่น อันผู้เมียละว่าโอ๊ย สิคิดหยังยากว่าซั่นมันยังแซ่บอยู่ <laughs> มันยังแซ่บอยู่ <laughs> ถ้ามันยังแซ่บอยู่ฉันฉันก็สิไปเก็บคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นบอกเขา กับมือใหม่พุ่นละทุกคน ถ้าเบิ่งก่อนถ้าอากาศมันดีข้อยก็สิได้ไปปีนคู่อีกคือเก่านะคะ อันผู้เพิ่นขับรถก็บอกว่าเร็วๆเร็วๆเร็วๆอยู่ เออ อ่ะเดี๋ยวพอกันอีกรอบค่ะ